พร้อมกันหรือยังกับประสบการณ์เรือสำราญคอสตาเซเรนาความยาวเรือกว่า 290 เมตร ที่จะมาสร้างเซอร์ไพรส์ให้คนไทย ด้วยการมาเยือนท่าเรือแหลมฉบัง ก่อนจะเดินทางต่อไปตามตารางการเดินเรือที่วางไว้ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเกาะฟูก๊วกประเทศเวียดนาม เกาะสมุย ยาวไปถึงฮ่องกงเลยค่ะ โดยเรือลำนี้จะล่องมาจากเมืองปูซานเกาหลี เพื่อมารับคนไทยที่ท่าเรือแหลมฉบัง และล่องไปจบที่ฮ่องกง เรือคอสตาเซเรนาสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 3,700 คน และลูกเรือกว่า 1,100 คน มีห้องพักบนเรือที่หลากหลาย มีเอกลักษณ์ของตัวเอง มีบาร์และร้านอาหารถึง 13 ร้าน รวมถึงสระว่ายน้ำและสไลเดอร์ขนาดยักษ์ ฟิตเนส สปา และการแสดงโชว์ในทุกคืน โดยคอสตาครูซมีคอนเซปต์สร้างขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ และยังเคยถูกใช้เป็นฉากถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนาตาเล่โคเซราของอิตาลีอีกด้วย ทริปนี้จะเริ่มเดินทางเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 ทุกท่านที่รอคอย เตรียมตัวจองผ่านเอเจนซี่พร้อมเลยนะ
เปิดประสบการณ์การเดินทางครั้งใหม่ไปกับ Journey Life นะคะ